สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูก มาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่ เก้าสิบ สวัสดียามเช้าวันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ เฮงดีพระบ้านพระราคาถูก พระราคาหลักร้อยนะครับพี่มาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้ว แบบสไตล์เดิมเลยพี่ ขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่ และพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับ ใจร้อนแล้วพี่โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม จะแอดไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ เฮงดีเจ็ดแปดเก้า และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ พี่สบายใจได้เลยครับ ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง ให้พี่ๆสบายใจได้เลยว่าพระที่ปิดกับทางร้านไปนะพี่ ถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับ เอ้า แล้ววันนี้ครับพี่มีพระบ้านๆมาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้ว แบบราคาเล้าใจ ราคาถูกๆ หลักร้อยต้นๆ ถึงกลางๆก็พอ มีแบงค์ม่วงใบเดียวพี่ก็สามารถเป็นเจ้าของจับจองได้นะครับพี่ อ้าวแต่อย่าลืมพี่ก่อนเข้าไปรับชม ขอความเมตตากรุณา จากพี่ๆ ช่วยกันกดไลค์ ช่วยกันกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าพี่ยังไม่ได้กดติดตาม พี่กดติดตามกันไว้นะครับพี่ เวลาน้องลงคลิปใหม่นะครับพี่ ระบบจะได้แจ้งเตือนนะว่าเฮงดีพระบ้านนะพี่ ลงคลิปใหม่แล้ว พี่ๆจะได้เข้ามารับชมไม่พลาดนะครับพี่ เอ้าวันนี้มีพระพอประมาณ ถ้าไปไวเกินไปนะพี่ พี่บอกน้องได้ แจ้งเข้ามาในไลน์ว่าอยากดูรูปเพิ่มเติมรายการไหนพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับ เอ้าเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะพี่เนาะ เริ่มต้นกันเลยดีกว่าที่แบบเอาอีกแล้ว ไม่รู้ที่อีกแล้วพี่ เหรียญหล่อพระพุทธนะพี่มีรัศมีอย่างเงี้ย ไม่มั่นใจเหมือนกัน ไม่มั่นใจเหมือนกันก็พี่ว่าที่ไหน เลี่ยมจับขอบมาเรียบร้อยแบบบ้านๆเดิมๆแบบนี้เลย พี่ๆดูเลยครับพี่ เลี่ยมจับขอบมาเรียบร้อยแล้วอย่างนี้ เลี่ยมจับขอบมาแล้ว พี่ลองดูเนื้อหาอย่างนี้ ถ้าพี่ๆชอบผมบอกเลยว่ารายการแรกนะพี่สุดมัน แล้วพี่ๆคิดดูเลยว่าทั้งทั้งหมดที่มีนะพี่ราคาใกล้เคียงกันหมดเลย อ่ะพี่ลองดูเปิดรายการแรกให้พี่ๆเข้ามารับชมก่อน เปิดรายการแรกให้พี่ๆมารับชมก่อนอย่างนี้ครับพี่ดู อือหือดู เนื้อหาโลหะแบบนี้ครับพี่ เนื้อหาโลหะแบบนี้นะพี่นะนี่ พี่ลองดูนะครับ เนื้อหาโลหะแบบนี้พี่ๆลองดูครับ นี่ ด้านหลังอย่างนี้เลยครับพี่ อือหือด้านหลังแบบนี้ครับพี่นี่ ด้านหลังแบบนี้พี่ๆลองดูนะครับ พี่ๆลองดูเนาะอย่างเงี้ยครับพี่ อ่ะอย่างเงี้ยเปิดประเดิมรายการแรกเหรียญหล่อเนี่ยผมบอกเลยว่าผมไม่ทราบที่จริงๆครับพี่เอาสามร้อยบาท เหรียญหล่อไม่ทราบที่ขอพี่ๆแค่สามร้อยครับพี่โอ้โหสามร้อยบาทครับพี่เปิดประเดิมรายการแรกเบาๆอ่ะพี่ลองดูนะครับรายการต่อมา ปลาเงินปลาทองอาจารย์ทิมวัดพระขาวแบบนี้ ปลาเงินปลาทองอาจารย์ทิมวัดพระขาวแบบนี้พี่ๆลองดูนะครับอย่างเงี้ยครับพี่ไม่พูดพร่ำทำเพลงเอาไปเลยสี่ร้อยบาท ไม่พูดพร่ำทำเพลงเอาไปสี่ร้อยบาทนี่ไม่ลงกล้องให้ดูด้วย <laughs> วันนี้วันอาทิตย์นะพี่เนาะอ่ะพี่ชงกาแฟเลยตอนนี้เช้าเช้าอากาศกำลังดีเลยพี่ชงกาแฟมาให้เรียบร้อยมานั่งรับชมนะพี่เนาะอันนี้เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่นสุดท้ายอย่างนี้ครับพี่เนี่ยพี่ดูอ่าอย่างนี้ครับพี่ผมบอกเลยว่าคมชัดมากๆเลยพี่สองห้าหนึ่งแปดพี่ลองดูเลยนะครับคมๆชัดๆครับพี่นี่อ่ะพี่ลองดูครับนี่โอ้โหดูพี่ดูหน้าตารายละเอียดคมชัดดีมากเลยครับพี่นี่ริ้วจีวรคมๆตัวหนังสือเนี่ยพี่ไม่ต้องห่วงเลยพี่ไม่มีล้มเลยพี่คมชัดมากครับพี่หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมอย่างนี้ครับพี่หลวงพ่อเงินอย่างนี้รายละเอียดคมชัดดีครับพี่เหรียญนี้คมชัดดีครับพี่พี่ลองดูเลยเนี่ยพี่ผมค้างไว้ให้พี่ดูละ คมๆอย่างนี้เลยครับพี่คมชัดดีนะพี่เนาะคมชัดดีครับพี่หูเหรียญประมาณนี้ ด้านหลังล่ะนี่หูเหรียญด้านหลังอย่างนี้นะพี่เนาะพี่ลองดูนี่ พระราชธรรม มากรนะพี่เนาะนี่อย่างนี้เลยครับพี่นี่ดูตัวยันคมๆครับพี่ดูรุ่นสุดท้ายคมชัดนะพี่เนาะตัวหนังสือตัวอักขระเลขยันคมชัดดีครับพี่อย่างนี้เลยครับพี่ลองดูนะครับเอาเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมอย่างเงี้ยครับพี่เอาห้าร้อยบาท หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเอาห้าร้อยบาทครับพี่โอ้โหไม่แพง ราคาบอกเลยว่าทุกตอนนี้ผมเน้นจริงๆว่าขอราคาให้มันเบาเอามาแบ่งปันพี่ๆได้อย่างสบายใจพี่ๆเนี่ยราคามิตรภาพกับกับกระเป๋าสตางค์ของพี่ๆนะครับ รายการต่อมาหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมนะพี่นะหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเนื้อหาแบบนี้ครับพี่เนื้อหาแบบนี้ครับพี่ ได้มาบ้านๆเลยพี่ได้มาบ้านๆเลยอย่างนี้ครับพี่นี่ อ่ะลองดูนะพี่นะนี่ใต้ฐานตะไบแบบนี้เดี๋ยวน้องลงกล้องให้พี่ดูนิดนึงนี่เพื่อกระชับหน่อยนะพี่เนาะพี่ๆบอกว่าขอกระชับกระชับหน่อยเพราะว่าบางทีพี่ๆก็อยากจะติดภารกิจเนาะจะดูนานๆก็ไม่ได้ เนี่ยแต่ว่าจะพยายามลงกล้องให้ดูพอสมควรนะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่อย่างนี้ครับพี่เนี่ยลองดูครับพี่นี่ นี่ อย่างนี้วันพักผ่อนของพี่ๆแค่พี่ๆเข้ามารับชมเนี่ยน้องก็ดีใจแล้วนะพี่นะพี่ๆยังคิดถึงน้องอยู่อย่างนี้เลยครับพี่นี่อ้าว ตามลักษณะของการหล่อโบราณนะพี่เนาะลักษณะของงานหล่อโบราณอย่างนี้เลยครับพี่เนี่ยอ้าว อาจจะมีเนื้อย่นย่นแบบไม่เรียบตึงสักทีเดียวนะพี่นะแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรล่ะอ่า ช่องว่างบ้างนะพี่เนาะอย่างเงี้ยครับพี่เนี่ยรอยตะไบแบบนี้ พี่ๆดูเลยครับรอยตะไบแบบนี้นะพี่เนาะนี่นี่เอาลองดูพี่ลองดูนะครับหลวงพ่อเงินอย่างเงี้ยครับพี่พิมพ์นิยมอย่างเงี้ยเอาเอาห้าร้อยบาท หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมก็เอาแค่ห้าร้อยครับพี่รายการต่อมาหลวงพ่อคูณเจริญพรล่างหลวงพ่อคูณแบบนี้ครับพี่นี่เดี๋ยวเจริญพรล่างหลวงพ่อคูณสองห้าสามหกวัดแจ้งนอกอย่างนี้ครับพี่พี่ลองดูเลยครับพี่เหรียญเนี้ยต่อโค้ดคมๆชัดๆเลยครับพี่ต่อโค้ดคมๆชัดๆเลยครับพี่มีพี่ท่านนึงบอกว่า ให้ดูตรงโค้ดชัดๆหน่อยนี่พี่ลองดูนี่โค้ดคมชัดดีไหมครับพี่ โค้ดคมชัดดีไหมครับพี่นี่สองจุดอย่างนี้ อื้อหือดูพี่ดูเจริญพรล่างอย่างนี้ครับพี่ดูเนื้อหาโลหะรายละเอียดเนี่ยพี่ไม่ต้องห่วงเลยคมชัดดีครับพี่รายละเอียดเหรียญคมชัดดีครับพี่นี่หลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธอย่างนี้พี่หูเหรียญอย่างนี้หูเหรียญแบบนี้ นี่เลยครับพี่นี่อย่างเงี้ยครับพี่ด้านหลังล่ะนี่ ด้านหลังก็อย่างนี้เลยครับพี่ตัวหนังสือคมๆชัดๆดีครับพี่ตัวหนังสือคมๆชัดๆดีครับพี่ห้าธันวาสองห้าสามหกโหออกวันดีมากเลยพี่ วันดีมากเลยสองห้าธันวาเลยนะพี่เนาะห้าธันวามหาราชอย่างนี้ครับพี่รายละเอียดคมชัดดีครับพี่เหรียญหลวงพ่อคูณเจริญพรล่างเอาสี่ร้อยบาท หลวงพ่อคูณเจริญพรล่างเอาสี่ร้อยเท่านั้นครับพี่เอ้ารายการต่อมาเหรียญหลวงปู่ศรีเลี่ยมเลนเรียบร้อยพี่ลองดูครับโอ้โหหน้าตาคมชัดดีครับพี่สองห้าหนึ่งเก้านะเหรียญนี้สองห้าหนึ่งเก้าหลวงพ่อศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคอย่างนี้ครับพี่ลองดูเลยนะครับ <coughs> รายละเอียดคมๆชัดๆรายละเอียดหน้าตาคมๆชัดๆครับพี่ดูหน้าตาหลวงพ่อคมชัดดีนะพี่นะหน้าตาหลวงปู่คมชัดดีครับพี่ในริ้วจีวรคมๆตัวยันของที่เขาเรียกว่ายันประจำตัวหลวงปู่เนี่ยคมชัดมากเลยครับพี่อ่า อย่างนี้เลยพี่อย่างนี้เลยนะพี่เนาะอย่างนี้เลยครับพี่เนี่ยโอ้โหลองดูครับพี่นี่ อย่างนี้ นี่โอ้โหพี่ดู รายละเอียดตัวอักษรเนี่ยคมชัดดีจริงๆครับพี่เนี่ยสองห้าหนึ่งเก้าคมชัดตัวยันคมคมเนี่ยพี่ตัวยันคมชัดดีครับพี่เนี่ยอ่ะลองดูนะพี่นะอย่างนี้ครับพี่ดูหูเหรียญแบบนี้หูเหรียญแบบนี้ชัดเจนดีไหมครับพี่เอาลองดูนะพี่เนาะ อ่าเหรียญหน้าแก่หลวงปู่ศรีนะพี่เอาห้าร้อยบาท เหรียญหน้าแก่หลวงปู่ศรีเอาห้าไปเอาไปห้าร้อยบาทพอครับพี่รายการต่อมา งาแกะเนี่ยพี่นางกวักนะเป็นนางกวักหลวงปู่ทิมนะพี่นะพี่ลองดูครับพี่งานแบบนี้นางกวักนะพี่นะเป็นงานะพี่นะเป็นงานะพี่นะอ่ะองค์เนี้ยขอขอน้องจริงๆครับพี่ทุกองค์เนี่ยน้องพยายามรักษาเพดานไว้ไหมไว้ประมาณเออสี่ถึงห้าร้อยบาทสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยประมาณนี้นะพี่เนาะแต่องค์เนี้ยเป็นงาทุนจะสูงขึ้นมานิดนึงนะพี่นะไปขอแบ่งลุงเข้ามานะพี่ดูน่ารักน่ารักดีครับพี่เนี่ยน่ารักน่ารักดีนะพี่นะเล็กๆแกะด้วยสวยงามครับพี่แกะด้วยสวยงามครับพี่เนี่ยพี่ลองดูนี่แกะด้วยสวยสวยงามจริงๆครับพี่เดี๋ยวน้องลงกล้องให้พี่ดูเดี๋ยวพี่จะบอกโอ้โอ้เอาไปได้ไอ้น้องพี่ให้อะไรอย่างนี้นะพี่เนาะพี่ลองดูครับพี่ดูดูงานแกะแบบนี้โอ้โหดูสวยงามดีไหมครับพี่อันนี้เป็นงานนะพี่นะเป็นงานนะตรงเนี้ยที่เขาโดนสัมผัสบ่อยๆเนี่ยฉ่ำเลยพี่งานเนี้ยฉ่ำเลยครับพี่นี่โอ้โหดูครับพี่ดูเนี่ยไม่มีชำรุดนะพี่นะไม่มีชำรุดนะพี่นะสมบูรณ์มากเลยพี่งานสมบูรณ์มากๆเลยครับพี่อย่างนี้นะพี่นะนี่สมบูรณ์จริงๆครับพี่งานงานสมบูรณ์มากเลยพี่ดูตรงเนี้ยตรงที่โดนจับบ่อยๆเลยพี่เริ่มฉ่ำแล้วพี่เห็นไหมครับเริ่มฉ่ำแล้วเริ่มฉ่ำแล้วอ้าวเริ่มฉ่ำแล้วครับพี่อย่างเงี้ยนะพี่เนาะโอ้โหเล็กจริงๆพี่จับเนี่ย ทุกทีเนี่ยจับไม่ค่อยถนัดเลยนะพี่จะหลุดมืออย่างเดียวเลยเนี่ยพี่ลองดูนะครับพี่หน้าตาสวยมากเลยพี่แกะได้สวยงามมากครับพี่เนี่ยนางกวักแบบนี้นะพี่เนาะนางกวักหลวงปู่ทิมอย่างเงี้ยครับพี่เอาเจ็ดร้อยบาท นางกวักหลวงปู่ทิมอย่างเงี้ยเอาเจ็ดร้อยบาทนะพี่เนาะพี่ๆท่านใดชอบจัดไปเลยครับพี่พี่ๆท่านใดชอบจัดไปเลยนะครับรายการต่อมา อ่า พระพามณฑลรัศมีหลวงปู่สุขแบบนี้ครับพี่เนี่ยเนื้อเนื้อโลหะนะพี่น้องเนื้อโลหะอย่างนี้ครับพี่เนี่ยลองดูเลยพี่ลองดูเลยครับพี่ดูเก่าๆดีพี่เก่าๆดูนี่ดูงานเลี่ยมงานเลี่ยมแบบนี้แหมคลาสสิกดีไหมพี่คลาสสิกดีครับพี่ดูเก่าๆเลยพี่เลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะพี่น้องได้มาบ้านๆเลยได้มาบ้านๆแบบนี้เลยครับพี่นี่ นี่ เนื้อหาโลหะประมาณนี้ดูที่มีรอยจานไหมไม่องค์นี้ไม่มีรอยจานนะพี่เนาะเสียดายองค์นี้ไม่มีรอยจานนะพี่นะเอาอย่างเงี้ยครับพี่ลองดูเลยพี่ลองดูเลยครับเนี่ยหลวงปู่สุขแบบนี้พี่ดูเนื้อหาดิพี่ดูเนื้อหาแบบนี้พี่พี่ชอบไหมครับเนี่ยเนื้อหาแบบนี้พี่พี่ชอบไหมครับงี้ นี่พี่ลองดูนะครับ หลวงปู่สุขหลวงปู่สุขแบบนี้พี่พี่ชอบไหมเอ่ยลองดูนะพี่เนาะเนื้ออย่างนี้พี่เอาเนื้อหาโลหะแบบนี้ครับพี่เลี่ยมเก่าๆอย่างนี้เลยพี่เลี่ยมงานเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่เนี่ยลองดูนะพี่นะลองดูเลยครับพี่หลวงปู่สุขประภารัศมีอย่างเงี้ยเอาสี่ร้อยบาท หลวงปู่สุขสี่ร้อยต่อมาเอาไปอีกแล้วพี่กินตับกินไตกินไส้กินพุงน้องไปเลยพี่พระปิดตาเนื้อตะกั่วอย่างเงี้ยบอกเลยว่าน้องไม่ทราบที่จริงๆพี่ไม่กล้าเดาที่เนาะพี่น้องไม่กล้ายัดที่พี่ๆท่านใดทราบจัดไปเลยพี่ถ้าพี่ชอบจัดไปนะพี่นะ ลองดูเลยครับพี่เนี่ยพี่ลองดูพี่ลองดูเนื้อเนื้อหาอย่างเงี้ยพี่ดูชินตะกั่วโอ้โหดูอย่างเงี้ยพี่พี่ชอบไหมเอ่ยพระปิดตาอย่างเงี้ยเออพิมพ์ทรงคุ้นคุ้นตานะพี่นะแต่น้องไม่กล้าตีจริงๆเนาะอย่างเงี้ยไม่กล้าบอกบอกไปเดี๋ยวผิดเดี๋ยวโดนอีกพี่อย่างนี้ครับพี่เนี่ยมีรอยจานนะมีรอยจานอย่างเงี้ยก็ตีได้ไม่กี่ที่นะพี่เนาะแต่ว่าน้องก็ไม่ไม่ชัวร์อย่างเงี้ยเขาเป็นเหมือนรอยจานของทางเนี้ยทางหลวงปู่สุขทางอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆนะพี่นะเนี่ยมันไม่ชัดด้วยแหละพี่น้องก็เลยไม่กล้าตีเนี่ยพลาสติกเขาเก่านะพี่นะแต่ลักษณะการจานคล้ายๆเอาเป็นว่าตีว่าคล้ายๆแล้วกันนะพี่เนาะพระปิดตาไม่ทราบที่อย่างเงี้ยครับพี่พระปิดตาไม่ทราบที่เป็นเนื้อตะกั่วนะพี่นะเอาสามร้อยบาท เนอไปเลยสามร้อยบาทครับพี่ลองดูนะพี่นะต่อมาครับพี่เหรียญแตงโมหลวงพ่อเกษมเขมโกอย่างนี้ครับพี่พี่ลองดูเลยนี่รายละเอียดเหรียญคมๆชัดๆดีครับพี่รายละเอียดยังดูคมชัดดีครับพี่ดูเหรียญแตงโมอย่างนี้สวยงามดีนะพี่นะอ่าที่ระลึกในงานฉลองอนุสาวรีย์เจ้าแม่สุชาดานะพี่เนาะนี่ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดอย่างนี้ครับพี่เหรียญแตงโมหลวงพ่อเกษมอย่างนี้พี่ลองดูเลยเดี๋ยวน้องลงกล้องก่อนปั๊บนี่ คมชัดดีไหมพี่เหรียญคมชัดดีครับพี่เหรียญคมๆชัดๆนี่ดูเส้นหน้าผากขึ้นเลยพี่สี่เส้นเลยเนี่ย เส้นหน้าผากขึ้นสี่เส้นเลยพี่ดูอ่าดูริ้วจีวรคมๆครับพี่เนี่ยเห็นไหมครับพี่เนาะโอ้รายละเอียดคมชัดครับพี่เนี่ยสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางคมชัดครับพี่นี่นี่นี่ตัวอักษรภิกษุเขมโกอย่างนี้ยังคมชัดดูนะพี่ดีนะพี่เนาะลองดูครับพี่เนี่ยรายละเอียดคมๆชัดๆดีครับพี่รายละเอียดคมๆชัดๆดีครับพี่พี่อ่าลองดูนะพี่นะลองดูเลยอย่างเงี้ยครับพี่ดูโอ้รายละเอียดคมชัดดีครับพี่เหรียญนี้นี่พี่ดูตัวยันคมกริบเลยพี่และมีเส้นขนฝนขนแมวนะพี่วิ่งพืชเลยพี่เนี่ยอย่างนี้เลยครับพี่รายละเอียดสวยงามดีครับพี่รายละเอียดสวยงามดีครับพี่อย่างนี้เลยนะครับพี่นี่ ฉลองนี่ตัวตัวอักษรเล็กๆนะพี่แต่ยังคมชัดดีมากเลยพี่นี่ดูหูเหรียญแบบนี้ หูเหรียญแบบนี้ครับพี่เอาหลวงเอาเหรียญแตงโมหลวงพ่อเกษมเนี่ยพี่เอาราคาแบ่งปันเอาสี่ร้อยบาทราคาบอกแล้วตอนนี้กำลังทำราคาเลยพี่กำลังทำราคาสู้เลยพี่ <laughs> อ่าบางทีบางบางที่พี่บางบ้านนะได้มาไม่แพงน้องมาแบ่งปันได้นะพี่เนาะ แต่บางทีเนี่ย แต่บางทีเนี่ยเออ บางบางทีเนี่ยบางที่เนี่ยทุนมาค่อนข้างสูงน้องต้องกราบขออภัยจริงๆครับพี่แต่จะพยายามนะพี่เนาะจะพยายามดึงราคาให้มันอยู่ในเกณฑ์ประมาณเนี้ยให้พี่พี่แบบว่าเออสบายกระเป๋าพี่ๆนะครับพี่เนาะอ้าวลองดูครับพี่อันเนี้ยหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยแบบนี้ครับพี่สองอ่าสองสี่ห้าเก้าเนาะพี่เนาะเนี่ยพี่เหรียญหูเชื่อมแบบนี้พี่ดูตัวยันโอ้โหดูคลาสสิกมากพี่คลาสสิกมากพี่หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยแบบนี้เนาะพี่เนาะลองดูนะพี่นะลองดูครับพี่นี่พี่ดูรายละเอียดเหรียญดูก็ยังดีอยู่นะพี่นะยังดูดีอยู่นะพี่ดูดิอื้อหือดูคลาสสิกอะพี่พระคลาสสิกสองสี่ห้าเก้าเนี่ยโอ้โห ร้อยกว่าปีนะพี่นะยังต่ำๆต้องมีร้อยประมาณร้อยห้าปีพี่ดูโอ้โหดูการแกะบล็อกเนี่ยผมว่าทำได้สวยงามมากในยุคนั้นนะพี่นะสำหรับเทคโนโลยียุคนั้นนะพี่เนาะถือว่าการแกะบล็อกแบบนี้ได้สวยงามจริงๆครับพี่หูเหรียญหูเชื่อมแบบนี้ <coughs> เอาเสียงน้องหายไปเลย <coughs> เอา หูเชื่อมแบบนี้ครับพี่เอาเสียงกลับมาแล้วปุ๊บพี่เดี๋ยวพี่ๆทักมาอีกไม่สบายหรือเปล่าต้องขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับที่เป็นห่วงเป็นใยน้องนะพี่นะแต่พี่ๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับพี่อากาศช่วงนี้เปลี่ยนแปลงจริงๆครับพี่กลางวันร้อนร้อนกลางคืนหนาวหนาวนะพี่เนาะเอาลองดูพี่ลองดูนะครับ ยังไงดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับพี่เนี่ยรายละเอียดประมาณนี้พี่เหรียญตามอายุเลยครับพี่อาจจะมีสึกไปบ้างนะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่เอาลองดูนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อแก้วอย่างเงี้ยพี่น้องเอาสี่ร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อแก้วน้องเอาสี่ร้อยบาทพอพี่นี่ สี่ร้อยบาทพอ เอารายการต่อมาครับพี่เหรียญมณฑปหลวงพ่อพรหมเหรียญมณฑปหลวงพ่อพรหมนี่เลยพี่ลองดูนะครับนี่พี่ที่ระลึกฉลองมณฑปอายุแปดสิบแปดปีหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะพี่เนาะพี่ลองดูเลยครับพี่นี่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนี้อีกหนึ่งเกจิอาจารย์แห่งเมืองนครสวรรค์นะพี่เนาะอ่าก็โอ้โห ลูกศิษย์เยอะนะพี่เนาะลูกศิษย์เยอะครับพี่เอาลองดูนะพี่นะอย่างเงี้ยรายละเอียดอย่างงี้พี่นี่อ่าพี่ลองดู โอ้โหดูรายละเอียดคมชัดดีครับพี่นี่หน้าตาหลวงพ่อคมชัดนะพี่เนาะนี่ริ้วจีวรคมๆนะพี่ดูรายละเอียดคมชัดดีครับพี่นี่พี่ดูอ่ะตรงตัวหนังสือนะพี่เส้นวิ่งขวางอย่างนี้เลยพี่นี่หลวงพ่อพรหมนะพี่ตรงตัวหนังสือหลวงพ่อพรหมเส้นวิ่งขวางอย่างนี้เลยครับพี่นี่รายละเอียดคมชัดดีครับพี่เนี่ยที่ระลึกเนี่ยพี่คมคมเลยพี่เนี่ยฉลองมณฑปอายุแปดสิบแปดปีเนี่ยคมชัดครับพี่ดูหน้าตาหลวงพ่อคมชัดเนาะพี่นะคมคมชัดๆดีครับพี่เนี่ยอือหือดูอ้าวสวยงามดีครับพี่ดูหูเหรียญแบบนี้หูเหรียญแบบนี้โอ้โห หาพี่ลองดูนะครับพี่เนี่ยเนี่ย เนื้อทองแดงแบบนี้ดูพี่ดูเหรียญแบบนี้พี่นี่โอ้โหดูรายละเอียดคมชัดมากเลยพี่ตัวยันคมคมตัวยันบอกได้เลยว่าคมคมนะพี่เนาะนี่ อ่าตัวยันคมคมเลยพี่นี่โอ้โห คมชัดดีครับพี่เหรียญนี้คมชัดดีมากเลยครับพี่นี่คมคมชัดๆแบบนี้เหรียญทองแดงนะพี่นะหลวงพ่อพรหมฉลองมณฑปอายุแปดสิบแปดปีอย่างเงี้ยครับพี่เอาห้าร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อพรหมเอาห้าร้อยครับพี่เอารายการต่อมาพี่ๆบอกเอาอีกแล้ว ช่วงนี้ได้ได้มาเยอะเหลือเกินพี่นี่พระลึกลับไม่ทราบที่พี่ๆลองดูเลยครับพี่ อย่างเนี้ยน้องพยายามหาหาหาที่และน้องหาไม่ได้จริงๆพี่ต้องยอมยอมมอบแต่รอบนี้มอบแบบเจ็บตัวน้อยหน่อยมีตลับขอขอดึงตลับไว้นิดนึงนะพี่เนาะอย่างเงี้ยครับพี่เป็นพระ เอ่อเขาเรียกอะไรเหมือนพระพุทธนะพี่เนาะเหมือนพระพุทธเนี่ยพี่เนี่ยเนี่ยพี่ลองดูเนื้อหาแบบเนี้ยแต่เนื้อหาเนี่ยดูดีนะพี่นะเนื้อหาดูดีนะพี่นะพี่พี่ลองดูเลยครับพี่เนี่ยเนื้อหาดูดีเลยพี่อย่างเงี้ยแต่ไม่ทราบที่จริงๆถ้าพี่พี่รู้จัดไปเลยครับพี่ถ้าพี่รู้จัดไปเลยครับพี่อย่างเงี้ยบอกเลยว่าเอาไม่แพงหรอกพี่ เอาไม่แพงอะน้องน้องมอบไปพี่รอบเนี้ยน้องมอบยอมมอบตัวโดยแต่โดยดีพี่ๆ <laughs> ลองดูนะครับพี่นะอย่างเงี้ยพี่พี่พี่ชอบไหมเอ่ยมีตลับให้หนึ่งใบนะพี่นะตลับอาจจะเก่านิดนึงนะพี่เนาะตลับเก่าๆ คลาสสิกดีพี่ตลับเก่าๆให้หนึ่งใบพี่ลองดูเนี่ยเนื้อหาอย่างเงี้ยพี่หน้าหลังดูโอ้โหดูเนื้อหาดิเนื้อหาแบบเนี้ยพี่ลองดูนะครับอย่างเงี้ยพี่พี่ชอบไหมครับอย่างเงี้ยเออพี่ลองดูเนาะอย่างงี้เนื้อหาแบบเนี้ยพี่อ่ะให้ดูอีกทีเพื่อความโดนใจพี่ๆปั๊บเนี่ยอย่างเงี้ยพี่เนื้อหาอย่างเงี้ยน้องไม่ทราบที่ไม่กล้าตีแล้วกันเนาะพี่เนาะอย่างเงี้ยขอนิดเดียวขอสี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่อ้าวรอบเนี้ยพอดีว่าเขามีตลับนะขอดึงตลับนิดเดียว นะพี่เนาะทุกทีก็เปิดสามร้อยนั่นแหละแต่ทีนี้มีตลับอ่ะขออีกนิดนึงนะพี่นะอย่างนี้ครับพี่พิษสมรอย่างนี้พี่ ใช่ไหมใช่แหละพิษสมรบางปืนเลี่ยมเก่าๆเงี้ยพี่งานเลี่ยมเก่าๆเงี้ยพี่เนี่ยได้มาบ้านๆอีกแล้วพี่ได้มาบ้านๆอย่างนี้เลยพี่เนี่ยเขาลงรักนะลงรักแล้วก็ปิดทองอย่างนี้พี่ลองดูเนี่ยนี่นี่ อย่างนี้เลยครับพี่นี่ ดู เนี่ยคลาสสิกดีไหมครับพี่คลาสสิกดีไหมครับพี่พิษสมรบางปืนอย่างนี้พี่ๆลองดูนะเครื่องรางใส่เครื่องรางพี่ๆท่านใดชอบจัดไป แล้วพี่เนาะมีพี่ท่านหนึ่งบอกชอบมากเครื่องรางเนี่ยส่งให้พี่เลยแต่ว่าไม่เอาดีกว่านะพี่เนาะอย่างนี้ดีกว่าเอามาลงไว้ดูด้วยกันนะพี่เนาะอย่างนี้ดีกว่าสนุกดีพี่ลองดูนะพี่นะวัดความไวเอ้าวัดความไวด้วยนี่อย่างนี้ครับพี่ อย่างนี้นะพี่เนาะอย่างนี้เลยครับนี่ นี่เลยพี่ลองดูนะครับอย่างเงี้ยอย่างนี้เลยครับพี่นี่ นี่ครับพี่ ลงรักปิดทองแบบนี้ลงรักปิดทองแบบนี้ครับพี่อ้าวลองดูนะพี่นะอย่างเงี้ยพิษสมรอย่างเงี้ยพี่เอาห้าร้อยบาท พิษสมรเอาห้าร้อยครับพี่เอ้ารายการต่อมา เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะพี่เนาะอันนี้จะเป็นอ่าชกนยหนึ่งแปดหนึ่งนะพี่นะเป็นอีกหนึ่งในห้ารุ่นยอดนิยมนะพี่เนาะที่ว่าอ่านิยมของเสด็จเตี่ยนะครับพี่เนาะเนี่ยสร้างที่ระลึกให้กับหน่วยเฉพาะกิจพิเศษนะพี่เนาะหนึ่งแปดหนึ่งอย่างเงี้ยครับพี่ลองดูนะครับเหรียญนี้ผมบอกเลยว่าโอ้รายละเอียดคมชัดดีมากเลยพี่เนี่ยรายละเอียดคมคมชัดๆดีมากเลยครับพี่นี่ รายละเอียดคมคมชัดๆดีมากเลยครับพี่นี่กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะพี่เนาะรายละเอียดคมชัดดีครับพี่เนี่ยเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรแบบนี้พี่ลองดู โอ้โหคมชัดดีจริงๆครับพี่คมชัดดีจริงๆครับพี่เนี่ย อ่ะลองดูนะพี่นะอย่างเงี้ยคมคมชัดๆอย่างเงี้ยครับพี่เอาสี่ร้อยบาท เหรียญเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่พี่ๆครับใกล้จะหมดแล้วนะพี่พี่รีบตัดสินใจนะ เดี๋ยวไม่ทันนะครับพี่รายการต่อมานี่ครับพี่เหรียญหลวงพ่อกวยเนื้ออัปปาก้าข้างหลังหนุมานนะพี่น้องปีสองห้าสองหนึ่งอย่างนี้ครับพี่เนี่ยพี่เหรียญยอดนิยมอีกหนึ่งเหรียญเลยครับพี่ไม่ว่าจะเป็นยอดนิยมของหลวงหลวงหลวงพ่อกวยก็ตามนะพี่น้องแล้วก็เหรียญยอดนิยมระดับประเทศอย่างเงี้ยครับพี่ที่พี่ๆรู้จักกันหมดนะพี่เนาะเหนือจดใต้อีสานกลางนะพี่รู้จักเลยหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะพี่เนาะเนื้ออัปปาก้าแล้วเนี่ยพี่หลังหนุมานหลังหนุมานอย่างเงี้ยพี่อือหือ พี่ๆบอกชอบจริงๆครับพี่อ่ะลองดูนะครับพี่เหรียญนี้ดูสิเป็นยังไงบ้างโอ้หน้าตาคมชัดดีครับพี่รายละเอียดริ้วจีวรคมคมดีครับพี่ตัวหนังสืออย่างนี้หลวงพ่อกวยชุตินทโลโอ้คมชัดดีครับพี่วัดโคสิตารามอย่างนี้ตัวยันคมคมพี่ดูเม็ดในตากลมๆอย่างนี้เลยครับพี่เม็ดในตาหลวงพ่อกลมๆแบบนี้เลยครับพี่อย่างนี้ครับนี่พี่ลองดูนะหลังหนุมานอย่างนี้ครับพี่นี่หลังหนุมานที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาปีสองห้าสองหนึ่งนะครับพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่เนี่ยโอ้โหหลังหนุมานคมๆชัดๆนะพี่อย่างนี้เลยครับพี่หลังหนุมานคมๆชัดๆอย่างนี้เลยครับพี่อ้าวลองดูนะครับลองดูนะพี่นะอย่างนี้อย่างนี้เหรียญหลวงพ่อกวยอย่างเงี้ยพี่เอาสี่ร้อยบาท ทุกรายการพี่ๆอย่าลืมถ้าอยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ไม่ต้องเกรงใจน้องนะครับพี่พี่ส่งมาเลยทักน้องมาเลยอยากดูรูปเพิ่มเติมเพิ่มเติมรายการไหนบอกได้ครับพี่ยังไม่โดนใจไม่ต้องเอาไปพี่ขอให้พี่ชอบเอาให้พี่ใช่แล้วพี่ทักทายน้องแล้วมาปิดน้องได้นะพี่เนาะถ้ายังไม่ชอบเนี่ยพี่ทักทายก็ได้พี่ไม่เป็นไรพี่ขอดูรูปเพิ่มเติมได้น้องไม่ว่าเลยนะพี่นะขอแค่พี่ทักทายมาเนี่ยโอ้โหพี่เชื่อไหมน้องนี่ใจเต้นตึ๊บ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 ดีใจจริงๆพี่ที่พี่ๆทักมาเนาะเอ้าอย่างนี้ครับพี่พระร่วงนั่งสนิมแดงอย่างเงี้ยครับพี่พระร่วงนั่งสนิมแดงโอ้โหองค์ใหญ่นะพี่นะองค์ใหญ่พี่ดูสี่นิ้วของผมเลยพี่สี่นิ้วของผมเลยครับพี่ใหญ่นะอย่างเงี้ยใหญ่ๆอย่างเงี้ยพี่แต่บอกได้เลยว่าราคาเนี่ยแบบเบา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 แบบ ดุด อะไรนะขนนกเลยพี่ <laughs> ลองดูนะครับพี่อย่างเงี้ยพี่เลี่ยมเรียบร้อยแล้วพี่อย่างเงี้ยพี่ๆที่ชอบพระกุเนาะพระเอ่ออะไรล่ะ พระร่วงพระกุอะไรอย่างเงี้ยพี่ลองดูนะครับพี่เนี่ยพี่ลองดูนี่อ่าลองดูนะพี่นะอย่างนี้ อืมแต่น้องไม่ทราบกุจริงๆครับพี่แต่ดูเป็นสนิมแดงสวยงามครับพี่ถ้าพี่สนิมแดงสวยๆอย่างนี้ครับพี่ลองดูนะครับเนี่ยพี่ลองดู อย่างนี้เลยครับพี่อ่าอย่างนี้นะครับพี่เนาะนี่อย่างนี้ครับพี่นี่เอ้าลองดูพี่ลองดูนะครับประมาณนี้พี่เดี๋ยวดูด้านหลังหน่อยปุ๊บนี่ ด้านหลังอย่างนี้ครับพี่นี่อือหืออย่างนี้พี่พี่ชอบไหมครับพี่พี่ชอบไหมครับด้านหลังอย่างนี้ด้านหลังอย่างนี้พี่พี่ชอบไหมเอ่ยอ่ะประมาณนี้นะพี่เนาะประมาณนี้นะครับอย่างนี้ อย่างนี้เลยครับพี่พระล่วงนั่งนะพี่เนาะสนิมแดงแบบเนี้ยกุไหนไม่ทราบแต่ว่าแหมพี่เอ้ยคลาสสิกจริงๆแล้วพี่บอกได้เลยราคาเนี่ยเอาห้าร้อยบาท ราคาเอาห้าร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ใกล้แล้วนะพี่เหลือสองรายการสุดท้ายแล้วนะพี่พี่รีบแคปเลยรีบแคปแล้วรีบส่งมาเลยนะพี่ตอนนี้เลยพี่องค์ไหนที่พี่ชอบรีบก่อนเลยพี่ระวังไม่ทันนะครับพี่รายการต่อมาเป็นพระกริ่ง โอ้แต่ว่าองค์เนี้ยมีกริ่งนะพี่นะแต่อาจจะไม่ดัง ชัดมากเท่าไหร่นะพี่แต่ว่ามีกิ่ง นะพี่อาจจะไม่ได้ยินอ่ะ อ้าวไม่รู้พี่ได้ยินหรือเปล่านะพี่นะเป็นพระกริ่ง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรกิ่งจักรพรรดิหลวงปู่หมุนอย่างเงี้ยครับพี่เนี่ยดูเนื้อหาแบบนี้ครับพี่เนื้อหาแบบนี้ครับพี่เนี่ยพระกริ่งจักรพรรดิหลวงปู่หมุนนะพี่นะลองดูนะพี่นะ อย่างนี้เลยครับพี่เอ๊ะทำไมสีมัน drop นะ สีมัน drop นะตัวจริงเขาจะออก สว่างกว่านี้นิดนึงแต่สวยงามดีครับพี่เนี่ยรายละเอียดคมๆชัดๆดีครับพี่เนี่ยพี่ไม่ต้องห่วงเลยพี่มีตอกเขาเลยนะอุดกริ่งแล้วก็ติดติดโค้ดอย่างเงี้ยครับพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่หลวงปู่หมุนกิ่งจักรพรรดิหลวงปู่หมุนอย่างนี้ครับพี่เนี่ยพี่ดูนี้หน้าตาคมชัดดีครับพี่นี่ อ่ะลองดูนะพี่นะเนื้อหาโลหะประมาณนี้ครับพี่เนื้อหาโลหะประมาณนี้เลยครับพี่นี่ นี้อย่างนี้ ฐานอย่างนี้เอา ปึ๊บด้านหลังอย่างนี้เลยพี่ด้านหลังอย่างนี้เลยพี่ลองดูนะครับอย่างนี้นี่ เนี่ยครับพี่ด้านหลังเขาจะเขียนเลยว่ากิ่งจักรพรรดิ ปูหมุนอย่างนี้ครับพี่เอ้าลองดูนะพี่นะอย่างเงี้ยถ้าพี่ชอบนะพี่อ่ะลองดูนะพี่มีเนี่ยตอก เอ่อเขามีอุดกิ่งนะพี่นะแล้วก็ตอกโค้ดตัวนะอย่างนี้ครับพี่เนี่ยรอยตะไบแบบนี้รอยตะไบแบบนี้นะครับพี่เอาลองดูพี่อย่างเงี้ยครับพี่พระกริ่งจักรพรรดิปูหมุนอย่างเงี้ยพี่เอาสี่ร้อยบาท เนี่ยสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่เอ้าต่อมารายการสุดท้ายแล้วพี่รายการสุดท้ายแล้วล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยชุดตินทโลแบบนี้พี่ลองดูครับนี่เออพี่ลองดูตะกรุดหนึ่งดอกต่อโค้ดลงไปหลายตัวเลยพี่แล้วก็มีจีวรนะพี่เนาะอย่างนี้เลี่ยมเรียบร้อยเลยพี่เป็นงานเลี่ยมเรียบร้อยเลยครับพี่นี่เป็นงานเลี่ยมเรียบร้อยนะพี่เนาะเป็นคล้ายๆเลสอย่างเงี้ยพี่ลองดูนะพี่นะแต่ผมบอกเลยว่าหลวงพ่อเนี่ยพี่ดูหน้าตาคมชัดมากพี่หน้าคมชัดมากเม็ดสีคมๆล็อกเก็ตเนี่ยทำยากนะพี่นะงานล็อกเก็ตเนี่ยค่อนข้างทำยากนะให้คมชัดนะพี่เนาะเนี่ยพี่ลองดูครับพี่นี่หลวงพ่อกวยชุดตินทโลแบบนี้ครับพี่นี่อ่าสวยๆครับพี่สีสันสวยงามครับพี่เม็ดสีคมๆแบบนี้ครับพี่เอ้าเลี่ยมเรียบร้อยเลยพี่มีอย่างนี้มีตะกรุดให้นะพี่เนาะแล้วก็ต่อโค้ดแล้วก็มีจีวรแบบนี้นะครับพี่เอ้าลองดูนะพี่เนาะอย่างเงี้ยพี่รายการสุดท้ายน้องให้เป็นพิเศษเลยพี่เอาสี่ร้อยบาท รายการสุดท้ายน้องให้พิเศษเลยเอาสี่ร้อยบาท สัญญาณรัวๆมาแล้วแสดงว่าวันนี้ อี พี ที่เก้าสิบเนี่ยพี่น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนหมดแล้วนะครับพี่อ่ะพี่ๆดูเลยดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องนะครับพี่ใจร้อนโทรได้เลยพี่ไม่ต้องห่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยน้องพยายามจะทำตัวให้ว่างที่สุดเพื่อรับสายพี่นะครับจันทร์ถึงศุกร์อาจจะติดงานบ้างนะพี่เนาะวันถึงจันทร์ถึงศุกร์อาจจะติดงานบ้างแต่น้องก็จะติดต่อกับพี่ให้ไวที่สุดครับพี่ลองดูนะพี่นะวันนี้พี่ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆจริงๆนะครับพี่ที่เข้ามารับชมเนาะแล้วก็มาเป็นกำลังใจไม่ว่าพี่จะกดแชร์กดไลค์พี่จะเข้ามารับชมเนี่ยน้องเนี่ยกราบขอบคุณขอบพระคุณพี่ๆจากใจด้วยด้วยใจจริงนะพี่เนาะก็อย่าลืมนะครับพี่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับวันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาพี่ๆก่อนนะครับสวัสดีครับ